พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
พี่ไม่ไปไง
แล้ว
พี่อยู่เชียงของนี่แหละ
พี่ไม่ไปกับขวัญฟ้าเหรอพี่
ไม่ไป
แล้วพี่จะอยู่เชียงของกับใคร พี่จะอยู่กับใครพี่
อยู่กับพ่อนะ ฟ้าไปเถอะนะไม่ต้องห่วงพี่หรอก
พี่วัน พี่จะอยู่กับพ่อแต่พ่อเขาตายไปแล้วนะพี่ ทำไม ที่พี่ไม่อยากไปกับขวัญฟ้า ก็เพราะว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ขวัญฟ้ารู้แล้วนะพี่ ว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องชายพี่ แล้วทำไมพี่ไม่บอกขวัญฟ้าตั้งแต่แรก เมื่อเขียนจดหมายมาบอกว่าขวัญฟ้าเป็นสายเลือดของแผ่นดินลานาไทย สร้อยช้างสามเสียน มันคือสิ่งยืนยัน ว่าที่จริงแล้วขวัญฟ้า เป็นเจ้าพี่ ขวัญฟ้าเป็นเจ้าพี่ดีใจหรือเปล่า พี่ไอวัน เราลำบากด้วยกันมาตั้งยี่สิบปี อดข้าวอดน้ำ ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง พี่ก็ดูแลขวัญฟ้ามาตลอด แต่พอวันนี้ ไปที่ลานนาไทยขวัญฟ้านะพี่
พี่ไปไม่ได้หรอกขวัญฟ้า
นะพี่พี่ไปให้ขวัญฟ้านะพี่ไปได้พี่ทำได้ โดนก็รอพี่อยู่พี่ไม่อยากไปหาหลานนะพี่ ฮะ
ฝากดูแลหลานด้วยนะ ดูแลให้ดีนะ
พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะพี่ไอ้วัน
พี่จะคิดถึงนะ พี่จะคิดถึงนะ
พี่ไอ้วัน
ราชบุตรแห่งแผ่นดินล้านนาไทยเหรอ เป็นบุญของขวัญฟ้า เป็นบุญของพี่ ที่เรามาเจอกันนะ
พี่ไอ้วัน
เราห่างกันแค่นี้เอง
ไม่
เราไม่ได้เลิกเป็นพี่น้องกันนะ
พี่น้องไม่ทิ้งกันนะพี่ พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
ไปเถอะ ขวัญฟ้าไปเถอะ
ถ้าพวกมันมามันจับตัวพี่ได้อะมันจะไว้ชีวิตพี่หรือเปล่า
ก็ปล่อยพวกมันสิ
ไม่ พี่ต้องไม่เป็นอะไรนะพี่พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
พี่ไม่เสียดายชีวิตแล้วแหละ พี่ไม่เสียดายชีวิตแล้ว พี่เกิดมาแค่นี้พี่พอแล้วพี่เลี้ยงราชบุตรแห่งดินลานนาไทยพี่พอแล้ว
พี่ไอ้วัน ทำไมพี่
สัญญากับพี่นะขวัญฟ้านะ
ทำไมพี่ไม่ไปกับขวัญฟ้า
ไปแล้วอย่ากลับมา
พี่ไอ้วัน
ไปแล้วอย่ากลับมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ
ไป
ไป
พี่ไปกับขวัญฟ้าพี่
เฮ้ยมันตามมาแล้ว ไป ไปก่อนมันตามมาแล้ว